อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับสล็อตอาจารย์คงหรืออาจารย์คงสล็อตนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ ดูกับเกม Wild Coaster นะ เกมดีๆที่แตกบ่อยแตกดี ถ้ามันเข้าอะนะไอ้เหี้ยทุกเกมมันก็เป็นงั้นแหละ ถ้ามันเข้ามันก็แตกบ่อยแตกดีหมดเหมือนกันหมดถ้ามันเข้าอะ <laughs> แล้วแต่บุญแล้วแต่การไม่ได้ทำมาด้วยนะฮะ <laughs> ก่อนเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมโอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเฮ้ยไม่ใช่เล่นเถอะเล่นก่อนโอเค โอเคครับผมเดี๋ยวจะกด bet ห้าบาทเพื่อเป็นการขัดดวงและเพื่อเป็นการ save ชีพของตัวเองนั่นเองนะ scatter สี่ตัวมา bet ห้าบาทโอเคครับผม มา โอเคเลขสิบมาคูณสองไปสี่บาทครับผมโอ้ยตัวเคมาโอเคดีครับผม ไม่เป็นไรฮะ bet น้อยๆนี่เราไม่ได้เอาอะไรมากนะฮะ โอเค ตอนนี้สามห้าบาทแล้ว ไม่ได้อีกไหม โอ้โหได้มาตั้งห้าสิบสี่บาทเนี่ยกูซื้อไปเท่าไหร่นะเจ็ดห้าศูนย์ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ สามเจ็ดห้าเออแค่สามเจ็ดห้าตอนนี้ก็ได้มาหกสิบสี่บาทแล้วทุกคน เชียร์ปัญญาอ่อนใช่ไหม <laughs> ขอเข้างามๆหน่อยได้ไหม โอ้เกมไม่เป็นไรฮะดวงไม่ดีดวงไม่ดีอันนี้คือการขัดดวงอะ โอเค แล้วก็กด bet สิบบาทไปเลยครับผมเหมือนเยอะนะเฮียกดนิดเดียว <laughs> กดตามมีตามเกิดนะ scatter หกตัวไปดี scatter หกตัวไปดีกดตามมีตามเกิดอ่ะเออ โอเค ได้มาหกสิบบาทครับจังหวะนี้ตัววายมาอีกมา ตัววายมาอีกมาขอแบบเยอะๆโอเคสวยงามอะนั่นแหละขอมาอีกมา โอ้ย ถ้าได้วายสี่แถวจะเป็นไงวะ เป็นแค่ความฝันไง ถ้าได้วายสี่แถวก็เป็นแค่ความฝันไง ไอ้เหี้ย โอเคยังไม่มีอะไรดีฮะ ได้มาดีอยู่นิดนึงโอเคสวยครับผม ได้มาแค่สองร้อยเจ็ดสิบสองเองครับผมตอนนี้นั่นแหละต่อไปยาวๆ นี่ ทำไมไม่ได้อะไรดีๆกับเขาเลยอ่ะ ทำไมอ่ะไม่แมน why why แปดบาทฮะจังหวะนี้ โอ้ยสวยงามอะอีกนิดเดียวทุนคืนก็ไม่ได้ ดวงไม่มีดวงไม่มีฮะดวงไม่มีอย่าโทษเกมนะครับผมดวงเราไม่ดี แล้วยังเหลืออีกรอบนี่หว่าลืมดูโอเคก็ไม่ได้เลยเหมือนเดิมแหละ หกสามสี่ ลดแบตกัน อะเชิบ อะเชิบเชิบ อะเชิบ ไปเลยฮะพันห้าร้อย ดูที่จะสวยขนาดไหนหนึ่งสองสามสี่โอเค สุดยอด สุดยอดเงินรอนสองบาท สุดยอด มาฮะมาฮะเก้าสิบโอ้โหสุดยอด มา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  โอเคไม่มีอะไรดีครับผมเงินรอนสิบสองบาท ยี่สิบเอ็ดบาทโอ้โหโอ้โหสามสองศูนย์ ร้อยแปดโอ้โห กระจอกง่อยๆครับ โอเคสี่สิบโอเคโอเค เรียบร้อยฮะแปดสิบแปดโอ้โหไม่มีอะไรดีครับผม ไม่มีอะไรดีฮะ โอ้สวยงามมากหกร้อยโอเค หกร้อยบาทหกร้อยบาท เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับผมสวยงามอะพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทฮะ เป็ดยี่สิบกูกดไปพันห้าเหี้ย <laughs> เหมือนจะดีสัตว์แต่กูเกลือ ไปฮะ เบ็ดสามสิบมา scatter ห้าตัวครับผมโอเคจัดอย่างต่อเนื่องเลยนะ ขอต่อเนื่องแบบงามๆฮะ ของามๆได้ไหม ไม่น่าได้หรอก สวยฮะร้อยแปดบาทโอ้ว้าว สวยงามฮะ ต่อเนื่อง Let's go ไปเลยฮะ ตอนนี้ได้มาเก้าร้อยห้าสิบเอ็ดละ แล้วก็คูณหกก็คือความกากความเกลือนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรดีเลยฮะ โอเค Oh my goodness ความดีของกูช่วยอะไรไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เงินรางวัลยี่สิบเอ็ดครับผม จังหวะนี้มีอะไรดีไหม ยังไม่มีอะไรดีครับ ยังไม่มีอะไรดีฮะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรดีต่อไปฮะ ยังไม่มีอะไรดีแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีต่อไป สุดยอดเก้าเก้าเก้าสาธุเก้าเก้าเก้าทันที สาธุเก้าเก้าเก้าเลยครับผม ไปเลยฮะ bet ยี่สิบฮะ แตกไม่แตกไม่รู้แต่กูเอาแม่งให้หมดตูดไปเลยฮะ ไอ้ ไอ้ ไปเลยฮะพันห้าร้อย let's go เอาหมดเลย หมดตูด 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 <laughs> โอเค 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 นั่นแหละเงินรางวัลหนึ่งบาท โอ้ย ได้โคตรเยอะเลยกูกดเป็นยี่สิบกูเริ่มหนึ่งบาท โอ้โหไปพูดเนตนะ เออ ความดีของกูก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกไอ้สัส <laughs> แม่ เกลือชิบหาย เชียร์ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง เกลือแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้ง โอ้โห ได้แก้วมาด้วยเว้ย มาลุ้นหน่อยก็ได้มา scatter มา scatter scatter โอ้ สวยงามมากครับผม ขอบคุณมาก ได้มาอีกสิบทีเอ้ยแปดวะจำไม่ได้สิบโอเค สวยงามฮะ เฮ้ย วายมาสองตัว วายมาสามตัวครับผม แต่แม่งไปไกลมาก วายสามตัวจะอยู่ไกลมาก ขยับเข้ามาแล้วนิดนึง อุ้ย ถ้าแก้มมาแถวหนึ่งนะเชือกบอกเลยว่าแตกหนักแน่นอน แก้มไม่มี อุ้ย แล้วแต่ท่านจะพิจารณา สัตว์เลยโคตรกากเลย เหี้ยถ้ามันโยงไป โอ้ถ้ามันถ้ามันมีอันนี้โยงไปด้วยมันจะแตกเยอะมาก อุ้ย ขอร้องล่ะ โอ้ยเหี้ยแถวหลังไม่ได้ใช้เลย แถวหลังไม่ได้ใช้เลยครับท่าน ตายแล้ว สวยงาม นั่นแหละ ค่อยดีหน่อย โอเคเฮียกูเล่นกูได้กลับมาเท่าเดิมเลยนี่ ดีละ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  สวย นั่นแหละ เออ นี่แหละที่ต้องการที่กูเล่นมาเนิ่นนานเพราะสิ่งนี้นี่เองอะ เฮีย นี่แหละสิ่งที่กูต้องการแต่กูได้สักทีเรามาเนิ่นนานเป็นปีเลยไม่ถึงไอ้สัตว์แจเปอร์ มาอีกไหมสวยงามฮะ นั่นแหละเออขอบคุณครับยอดเยี่ยม นี่แหละครับผมที่กูรอมาเนิ่นนานในที่สุดมันก็แตกฮะ bet ยี่สิบแตกมาหมื่นกูภูมิใจภูมิใจสุดๆไปเลยฮะได้มาหมื่นสองฮะจากที่เราเหลือเพียงแค่เล็กน้อยแล้วเราก็ฝืนโชคชะตามาจนได้มาหมื่นสาม สุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายบุยบุยนะ
อนันตปัจชเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืนคืนคืน